สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง New Channel นะครับคลิปนี้ครับผมจะมาสุ่มหาอุปกรณ์เขียนแบบไบค์นะครับผมที่จริงอ่ะอีเวนต์มันเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ อ่าความสามารถของอุปกรณ์เขียนแบบไบค์นะครับมีแปลนก่อสร้างนะครับเริ่มต้นที่ห้าสิบห้าเปอร์นะครับถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละสิบห้าเปอร์นะมีนะครับโอกาสหกสิบเปอร์อ่าจัดงานล้างเอฟเฟกต์ภายในแถวออกนะครับแล้วก็มี เดินหน้าถอยหลังเจ็ดสิบห้าเปอร์เมื่อเดินหน้าถอยหลังเนี่ยเราสามารถเลือกย้ายไปในระยะที่เราถอยเต๋าได้ด้วยนะครับผม วิธีการนำหานะครับก็ตามหาขนมปังเนยที่ดีที่สุด A บวกสองชิ้น ขนมปังบาเกตแสนอร่อย A สองชิ้นและก็เศษขนมปังลึกลับ A อีกสองชิ้นนะครับเพื่อนำมาแลกร้านค้าเบเกอรี่ pop-up นะครับจากนั้นก็สะสมนะครับให้ครบเจ็ดชิ้นเพื่อ แลก จี้ใหม่หรือจะแลกจี้อื่นก็ได้นะครับผม นี่นะ แล้วแต่ ท่านอยากจะได้จี้อะไรเลยนะครับ สำหรับผมนะจี้ใหม่นี่ ไม่ค่อยน่าลงทุนนะ <laughs> คือมันมีแปลนก่อสร้างใช่ไหมแต่แปลนก่อสร้างมันเริ่มต้นที่ห้าสิบห้าเปอร์ แปลนก่อสร้างเปอร์เท่านี้มันหวังผลยากนะครับส่วนใหญ่ผมน่ะชอบใช้แปลนไอ้พีทมอนสเตอร์มากกว่ามันสร้าง เริ่มต้นที่แปดสิบเปอร์นะครับใช้ได้ไม่อั้นด้วยภายในสอง turn นะ ไปเราไปสุ่มหากันดีกว่าผมมีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่น สามพันนะครับ มาที่ตรงนี้นะ ซื้อแพ็คเก้าร้อยห้าสิบไปเลยมา ตกลง ซื้อเสร็จมันจะหน่วงนะรอแป๊บนึงนะ หายหน่วงอย่างนี้อ่ะ รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะ มาบ โอ้ยังหน่วงเลย ปั๊บ หายแล้วมั้งน่าจะหายแล้ว มา เอ ผมจะสุ่ม ทีละร้อยจากตรงนี้เลยนะ double A นะครับ ปั๊บ ไม่มีอะไร double A ไม่มีอะไร A ไม่มีอะไร A บวกมาแล้วหนึ่ง A บวกมาแล้วสอง ไม่มีอะไร A ไม่มีอะไร A งั้นลัคกี้เต็มนะครับ สามอ่าสามละ หาที่ใหม่นี่หาเจ็ดเนาะ หาเจ็ด S หาเจ็ด S ก็สิบสี่ A บวก ตอนนี้ได้มาสามขาดอีกสิบเอ็ด <laughs> แล้วไม่มี ใช้เพชร สุ่มทำให้เป็น dark ด้วยนะ ไม่มีอะไรนะ A A A double A A เนี่ย lucky เต็ม เท่าไหร่เนี่ย ผ่านไปประมาณ สามพัน สามพันได้บวกสามชิ้น ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร A A ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย A โอ้โห A ล้วนๆ ไม่มีอะไร A คะแนนลัคกี้เต็ม A ไม่มีอะไร ใครที่ สนไอ้การ์ดคายอ่ะ เก็บเพชรไว้ด้วยนะ อาจจะมาวันที่ยี่สิบสองนี้นะ อย่าไปถลุงเพชรหมดนะครับ ไอ้นี่หลักผม น่าจะข้ามอ่ะ น่าจะไม่เสียเพชรเลยอ่ะ <laughs> ไออีเวนต์เนี้ย โอ้ย หายไปนานแล้ว เราลองเปิดทีเดียวหมดไหม รับที่เครื่องราง ปั๊บ โอเค A บวกแปดชิ้น มาบ้างไหม A บวก โอ้โห ไม่มาเลย เท่าไหร่เนี่ย เกือบห้าพันนะ ห้าพันได้ A บวกสามชิ้น โอ้โห อยากจะกรีด ฉันอยากจะกรีด ซื้อ มา ลง มา ร้อนมันหักก่อนนะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปสามแพ็ค จากนั้นเราก็จะเปิดออโต้นะ โอ้ยหักช้าจัง คือซื้อ แพ็คแรกอ่ะมันหักปกตินะแต่พอ ซื้อแพ็คต่อมา มันหักช้าเฉยเลยอ่ะ กลายเป็นค้างเฉยเลยอ่ะเรียบร้อยสามแพ็คนะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ช่อง ไอ้จี้ก่อน มาบ คลัง มาบ ขาย มาบ ขายเถอะ <laughs> ไวๆหน่อย เออโอ้ย โอเค ขายเสร็จแล้ว แสดงว่าตรงนี้หายนี่แหละหายหน่วงแล้วโอเคนะอันนี้ สามแพ็คเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราเปิดอันนี้เลย เปิดแบบ ออโต้เลยนะปั๊บ ดูซิ ออโต้ มันจะออกดีไหม เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สี่ ห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเอ้ยถ้าชื่อขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าได้ A บวกปะ เออเมื่อกี้เห็นชื่อ Hello Intro ขึ้น สองสามครั้งอ่ะ น่าจะได้ A บวกสองอันปะเป็นอย่างน้อยปะ หนึ่งอ่าหนึ่งชิ้นแล้วนะ สองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นอุ้ยได้สี่ชิ้นเลย ห้าปะเนี่ย อู้ได้ห้าชิ้นเลย เฮ้ หนึ่งสองสาม สามนะ สี่ ห้าอุ้ยเปิดออโต้ได้ห้าชิ้นเลย ไม่น่าเชื่อห้ากับสามเป็นแปดป่ะ ห้ากับสามเป็นแปดเอ้ยเปิด auto ใช้ได้ใช้ได้ทุกคนใช้ได้ อย่างนี้ต้องจัดอีก ป๊าบ ป๊าบ หนึ่ง สอง รอมันหักก่อนนะ <laughs> เสียเวลากับรอมันหักนี่แหละ หักเถอะ โอ้ย หักยังเนี่ย เออโอ้ยหักแล้วหักแล้ว ห่วยมากนะระบบมันเนี่ยระบบหัก นี่เนี่ยหักเพชรเนี่ย พัฒนาด้วยนะแก้ไขด้วย อย่าโทษแต่คอมเราอย่างเดียวเออ คนอื่น เนี่ย ซื้อแล้วเป็นเหมือนผมไหมซื้อแล้วค้างเหมือนผมไหม หรือว่าผมเป็นแค่คนเดียว มา มันค้างอ่ะพอซื้อของมามันค้างไปพักหนึ่งอ่ะ ไปทำอย่างอื่นมันก็ค้าง เนี่ยอย่างผมกดขายไปตั้งนานแล้วมันยังมันยังค้างอยู่เลยเนี่ย หายแล้ว มา สามชุดใช่ไหม มา ตกลง ข้าม สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้า หกเฮ้ยชื่อขึ้นนะ แปดเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามสี่ ยี่สิบห้า ชื่อขึ้นอีก เฮ้ยแสดงว่าน่าจะได้สามสี่อันน่ะชุดเนี้ย อ่ะอีบวก อ่าห้าสามอัน หนึ่ง สองสามสี่อุ้ยสี่อันเลย ห้าอุ้ย เค ห้าอัน อุ้ย <laughs> เปิดออโต้ แจ๋วทุกคน อุ้ยสูตรเด็ดอ่ะ ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวนะ สามพัน สามพันครั้งแรกได้ห้าชิ้นสามพันครั้งที่สองได้อีกห้าชิ้น เป็นเท่าไหร่เนี่ย สิบสามชิ้นป่ะสิบสามชิ้นว้าว แจวทุกคนแจว อืม เอานี่เลยเก้าร้อยห้าสิบไปเลยปั๊บ โอ้ เอาไปลองนี่กันนะ เนี่ยสูตรเปิดออโต้นะ ซื้อมาทีละสามชุดแล้วก็เปิดออโต้โอ้ออกดี ปั๊บ มันจะค้าง ต้องรอแป๊บนึง อืม มา ไหนลัคกี้ เต็ม อีกอันนึง เอบวก เรียบร้อย โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยโอ้โห ไม่น่าเชื่อ <laughs> ถูกเฉยเลย ว้าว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 อ่ะ รับ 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 ได้แค่ ได้แค่เวอร์ชันธรรมดาเนาะ ปั๊บ ปั๊บ ทำอันนี้ไว้ก่อน ไว้ ไว้มันมาเลยหลัง แล้วมีให้นั่นน่ะ ให้หา ไอ้ วัตถุดิบทำให้เป็น dark อ่ะ ค่อยสุ่มต่อนะ ว้าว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  อ่ะ รับ ออฟเงินกู้ จริงก็เล่นได้แล้วมั้ง แค่เวอร์ชันธรรมดาเนี่ย นะ <laughs> จริงก็เล่นได้แล้วแหละ แปนเริ่มต้นที่ห้าสิบเปอร์บวกเพิ่มสิบห้าเปอร์ จัดงานห้าสิบเปอร์เดินหน้าถอยหลังหกสิบห้าเปอร์โอ้ยถ้ามันอวยนะ ถ้าเกมไม่อวยเนี่ย เปอร์แค่นี้ก็พอเล่นได้แล้วอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ใครอยากจะทำก็ไปจัดกันได้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย